ค่ะสวัสดีวันสายๆวันนี้นะคะ วันนี้พี่เพนได้มาแบกท่อค่ะแบกท่อ3 นิ้วนะคะ ที่พี่เพนขนมาจากในเมืองสุรินทร์80 กิโลเพื่อที่จะมาวางระบบน้ำในสวนเนาะ ดูรถเก๋งพี่เพนนะคะคันเล็กๆแบกท่อ3 นิ้วมา20 ท่อนอ๋อเจ๋งไหมคะ <laughs> เนี่ยค่ะก็พี่เพนจะวางระบบน้ำในสวนเนาะ ก็เลยต้อง เอาท่อมา อันนี้เป็นท่อมีนนะคะที่เป็นใช้อยู่ตัวนี้เป็นท่อมีน ปึ๊บ ท่อมีน เนี่ยค่ะได้วางไปบ้างแล้วก็ เนี่ยค่ะพี่เพนได้ขุดร่องไว้เนาะ ขุดร่องแนวร่องไว้ใช้แมคโครขุดแค่หนึ่งหน้าตักของแมคโครนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ หนึ่งหน้าตักของแมคโคร แล้วก็จะวางท่อแล้วก็ฝังดิน ในแนวท่อนี้เลยค่ะ ในที่เราขุดหลุมไว้เลย ก็ ตอนนี้กำลังเริ่ม วางท่อเมน ตอนนี้พี่เพนมีทุนซื้อ ท่อเมนแค่20 ท่อนนะคะ ก็เลยใช้เมนเป็น3 นิ้วแล้วก็มาลดเป็น2 นิ้วค่ะ ตรงนี้นะคะที่เป็นจะลดเป็น3 ทางตรงนี้เนาะ3 ทางตรงนี้ทางนี้ก็จะมานี่ค่ะทางนี้ก็จะไป2 นิ้ว แล้วก็จะลดลงเรื่อยๆเพราะกลัวแรงดันน้ำไม่พอเนาะ ก็จะประมาณนี้ละค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเป็นให้ดูสระกันเนาะ ปีนี้ น้ำน่าจะเพียงพอนะคะเพราะเป็นขุดสระลึก ถ้าใครเคยติดตามก็จะรู้ว่าเป็นขุดสระเกือบ10 เมตรอะค่ะความลึก นี่ก็จะทำไผ่นอกฤดูแล้วนะคะ นี่ ตรงนี้นี่อ๊บ ตรงนี้ก็จะวางท่อ 3 นิ้ว ตรงนี้จะเป็นไผ่บงหวานตรงนี้จะมี ซางหม่นโผล่มาต้นหนึ่ง ไผ่บงหวาน ก็มันเทศก็ยังไม่ได้ขุดเลยค่ะ ขุดได้แล้วค่ะตอนนี้แมงลงหมดแล้ว แล้วก็เนี่ยค่ะพี่เพนจะต่อแล้วก็โผล่ ใช้3 ทางเนาะแล้วตั้งโผล่ขึ้นมา แล้วก็ลดเป็น2 นิ้วค่ะเพื่อที่จะปล่อยน้ำลง โซนของไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งตรงนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้ละเดี๋ยวพี่เพนให้ดูสระน้ำ เป็นใช้เครื่องเบนซินนะคะ เนี่ยค่ะ สระน้ำอยู่ตรงนี้ นี่น้ำอย่างเยอะเลยค่ะ เต็มที่เลย ปื๊ด ก็จะประมาณนี้ละค่ะ เดี๋ยวเสร็จยังไงเดี๋ยวพี่เพนมาอัปเดตให้ดูเนาะ อันนี้เป็นงานที่ <laughs> ผู้หญิงทำนะคะ <laughs> ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ได้ป้ามาช่วยทำกันสองคน ค่ะ ก็จะพยายาม ความพยายามมาก่อนค่ะ แล้วทุกอย่างก็คงจะผ่านไปด้วยดี เราไม่ต้องกังวลหรือกลัวอะไรนะคะ พี่เพนไม่ติดกาวนะคะ พี่เพนจะสวมไว้เลยไม่ติดกาว แล้วเวลาถอดจะได้ถอดง่ายๆ ผิดตรงไหนแก้ไขแล้วค่อยเคาะค่อยเอาออกก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องกังวล ค่อยๆทำแล้วมันจะสอนเราเอง ค่อยๆแก้ไข จ้าสำหรับคลิปนี้พี่เพนสวัสดีจ้า